สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับก้าวกับช่องอสังหาทราเวลนะครับ วันนี้ผมมีแปลงที่ดินขนาด 4 ไร่มานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับติดถนนสาธารณะที่มีเขตทางกว้างถึง 8 เมตรนะครับและมีสาธารณูปโภคเข้าถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นไฟนะครับและถนนที่ผมกำลังเดินอยู่ตรงนี้นะครับก็คือถนนที่ อยู่หน้าที่ดินนะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับ เสาไฟฟ้านะครับสาธารณูปโภคนะครับถึงแล้วแน่นอนนะครับและที่ท่านเห็นไกลๆอยู่ตรงนู้นนะครับผม ก็คือถนนหลักนะครับตรงนั้นเขาเรียกว่าถนน เลียบคลอง5นะครับฝั่งตะวันตกนะครับตรงนี้นะฮะแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในซอยเกิดแจ้งนะครับหรือเรียกอีกซอยหนึ่งว่าเป็นซอยถนนคลอง5ฝั่งตะวันตกนะครับห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 16 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับและยังใกล้กับสนามกอล์ฟอัลพลายเพียงแค่ 9 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งสนามกอล์ฟอัลพายเนี่ยนะครับ อยู่ข้างหลังของโรงพยาบาลคลองหลวงนะครับอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ เดินทางสะดวกครับตรงนี้เหมาะมากครับสำหรับท่านที่ต้องการเก็บที่ดินไว้ลงทุนนะครับหรือต้องการเก็บที่ดินไว้ปลูกสร้างบ้านนะครับ แปลงนี้ครับ ลมโกรกตลอดครับเพราะว่าตัวที่ดินเองนะครับเป็นที่ดินที่ขวางทางลมนะครับไม่ว่าจะเป็นลมทางใต้ลมทางเหนือนะครับปลูกสร้างบ้านนี่เหมาะมากเลยครับอย่าช้าครับรีบคว้าไว้ครับที่ดินแปลงนี้นะครับ
สำหรับราคาที่ดินแปลงนี้สนนราคาไว้อยู่ที่ตารางวาละเพียงแค่ 6,250 บาทเท่านั้นเองนะครับเนื้อที่รวมทั้งหมดอยู่ที่ 1,600 ตารางวาหรือว่า 4 ไร่นั่นเองนะครับมีหน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ 113 เมตรและมีความลึกอยู่ที่ 56 เมตรโดยประมาณนะครับ แปลงที่ดินมีเชฟที่สวยงามมากนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดสวยกระทัดรัดกำลังดีเลยนะครับ รวมถึงทำเลและก็ที่ตั้งนะครับซึ่งห่างจากปากซอยเพียงแค่ 60 เมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อปลูกสร้างบ้านนะครับแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับผม
สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจให้ทางอสังหาทราเวลของเรานะครับไปรีวิวที่ดินนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรขึ้นให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจ ที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถติดต่อผมเข้ามาได้เช่นกันนะครับผมก้าวกุมภายินดีให้บริการนะครับผมเบอร์โทรขึ้นด้านล่างนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับท่านจะได้เห็นที่ดินแปลงใหม่ๆเป็นราคาถูกๆเป็นราคาโดนใจให้ท่านได้เลือกก่อนใครนะครับฝากไว้ด้วยครับ คุ้มค่าตั้งแต่ตัดสินใจกำไรตั้งแต่คิดซื้อนะครับอสังหาทราเวลวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ